สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องละมุนมากกันอีกแล้วนะครับ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องสปอยหนังหรือรีวิวภาพยนตร์แต่อย่างใด แต่ช่องของเราจะขอนำเสนอความละมุนละไมในบางฉากบางตอนของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ และในคลิปนี้เราจะมารับชมความละมุนละไมในเรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว หากเพื่อนๆพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ หากเรากำลังแอบรักใครสักคนหนึ่ง และสามารถขอพรจากพระเจ้าได้เพียงแค่หนึ่งข้อ เพื่อนๆจะขอพรอะไรกันบ้างครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะมีคำตอบอยู่ภายในใจกันทุกคนอยู่แล้วแหละ เด่นเป็นเจ้าหน้าที่ไอทีของบริษัท ส่วนนุ้ยเป็นเจ้าหน้าที่ marketing ที่ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน เด่นแอบชอบนุ้ยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานในบริษัทแห่งนี้ แต่ด้วยความเนิร์ด ความขี้อาย และเป็นคนขวานผ่าซาก เขาจึงมักจะอยู่นอกสายตาของทุกคนเสมอ เด่นรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนุ้ย แต่นุ้ยไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับเด่นเลยแม้แต่เรื่องเดียว อาจเป็นเพราะนุ้ยมีคนสำคัญอยู่ในใจอยู่แล้ว นั่นคือคุณท็อป ท่านประธานของบริษัท สิ่งที่นุ้ยใฝ่ฝันมาตลอด ก็คือการไปร่วมงานเทศกาลหิมะที่เมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่น และเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์นุ้ย ปีนี้คุณท็อปจะพาพนักงานทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ฮอกไกโดทุกคนต่างเล่นหิมะกันอย่างสนุกสนาน ส่วนนุ้ยก็แยกตัวออกมาจากกลุ่ม เพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับคุณท็อปอย่างเต็มที่ ในขณะที่เด่นทำได้เพียงแค่แอบมองนุ้ยอยู่ห่างๆที่นั่นมีระฆังศักดิ์สิทธิ์อยู่อันหนึ่ง มีความเชื่อว่าหากเราทำการอธิษฐานขอพรที่เกี่ยวกับความรัก พร้อมกับตีระฆัง เรามักจะสมหวังทุกประการ สิ่งที่เด่นได้ทำการอธิษฐานขอพรไปนั้น คือการได้เป็นแฟนกับนุ้ยสักวันหนึ่ง เพียงแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วสำหรับคนธรรมดาอย่างเด่น ในวันเดียวกันนั้น ภรรยาและลูกของคุณท็อปตามมาเซอร์ไพรส์ถึงฮอกไกโด สิ่งนี้มันทำร้ายจิตใจนุ้ยเป็นอย่างมาก เธอรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีมาตลอด แต่ที่ยังคงอยู่กับคุณท็อป เพียงเพราะคุณท็อปเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะเลิกกับภรรยาแล้วจะมาอยู่กับนุ้ยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่สิ่งที่ทำให้นุ้ยเจ็บปวดที่สุด ก็คือภรรยาของคุณท็อปกำลังตั้งครรภ์ คุณท็อปกำลังจะมีลูกอีกคนหนึ่ง สิ่งนี้มันทำให้หัวใจของนุ้ยแตกสลาย ขณะที่นุ้ยกำลังจะจบชีวิตของตัวเอง เด่นที่ได้แอบตามนุ้ยมาก็เห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งช่วยกันออกติดตามค้นหา และในที่สุดก็มีคนไปเจอนุ้ยเข้า นุ้ยฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาล โดยเหลือเด่นอยู่เพียงแค่คนเดียวที่คอยดูแลนุ้ยอยู่ในขณะนี้ คุณหมอได้บอกกับเด่นว่านุ้ยมีอาการ ที จี เอ เป็นภาวะความจำเสื่อมกระทันหัน ผลจากอาการนี้ก็คือ เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ จะถูกลบหายไปจากความทรงจำของนุ้ย เมื่อนุ้ยตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น และความทรงจำทั้งหมดก่อนหน้านี้จะกลับมาเหมือนเดิม ไม่ว่าจะด้วยความบังเอิญ หรือเกิดจากพรของพระเจ้าก็ตาม เด่นจะขอใช้โอกาสในตรงนี้ เพื่อลองเป็นแฟนนุ้ยดู แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆ แค่หนึ่งวันก็ตาม ในวันที่ความทรงจำของนุ้ยหายไป เด่นได้แอบอ้างกับนุ้ยว่าชื่อท็อป ซึ่งเป็นแฟนของนุ้ยคนปัจจุบัน แต่ด้วยความที่นุ้ยยังไม่สามารถจำอะไรได้สักอย่าง แล้วมีคนแปลกหน้าเข้ามาบอกว่าเป็นแฟนของตัวเอง นุ้ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ก็ยอมเดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมกับเด่น เพราะในขณะนี้นุ้ยเหลือเด่นเพียงแค่คนเดียว ในระหว่างที่กำลังเดินเที่ยวกันอยู่นั้น นุ้ยอยากฟังเรื่องราวความรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน จึงขอให้เด่นช่วยเล่าให้ฟัง แต่เรื่องราวที่เด่นได้เล่าให้นุ้ยฟังนั้น เป็นเรื่องราวของตัวเองที่เป็นพนักงานไอที แทนที่จะเป็นเรื่องราวของคุณท็อป ที่เป็นประธานบริษัท และเป็นแฟนตัวจริงของนุ้ยนั่นเอง ความละมุนของฉากนี้ก็คือ เด่นรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนุ้ย รู้ว่านุ้ยต้องมาทำงานสาย เพราะต้องวนหาที่จอดรถในบริษัท เด่นจะตื่นแต่เช้าเพื่อมาล็อกที่จอดรถไว้รอนุ้ย เด่นทำอย่างนี้ทุกวัน เด่นรู้ว่านุ้ยชอบเล่นเกม จึงได้แอบเล่นเกมแทนนุ้ย เพื่อหาของ rare item บางอย่าง เช่นไม้และตะปู เด่นรู้ว่านุ้ยไม่ค่อยมีเวลาจัดโต๊ะ จึงอาศัยช่วงเวลาเลิกงาน ช่วยจัดโต๊ะและเก็บเอกสารให้นุ้ยเสมอ และรู้ว่านุ้ยชอบฟังเพลงเก่า บางครั้งหาเพลงที่ชอบไม่เจอ เด่นจะหาเพลงที่นุ้ยชอบไปใส่ไว้ในเครื่องของนุ้ยเสมอ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่เด่นแอบทำเพื่อนุ้ยมาตลอด โดยที่นุ้ยเองก็ไม่รู้ตัวหลังจากที่ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวจนใกล้จะครบแล้ว ยังเหลืออีกที่ที่จะต้องไปให้ได้ นั่นคืองานเทศกาลหิมะที่เมืองซัปโปโรนั่นเอง เมื่อไปถึงที่สถานีรถ มีพายุหิมะเข้ามาพอดี นักท่องเที่ยวทั้งหมดต้องรอจนกว่าพายุหิมะจะสงบลง จึงจะสามารถเดินทางไปยังเทศกาลหิมะได้ ระหว่างนั้นไฟได้ดับลง วันนี้เป็นวันเกิดของเด่น นุ้ยจึงได้นำเค้กวันเกิดมาฉลองวันเกิดให้กับเด่น นุ้ยถามว่าเมื่อสักครู่นี้อธิษฐานอะไร เด่นจึงตอบว่าอธิษฐานขอให้พายุสงบลง นุ้ยได้ยินแล้วยิ้ม พร้อมกับบอกออกไปว่า ปกติแล้วมีแต่คนอธิษฐานขอพรให้ตัวเอง แต่เด่นกลับเลือกที่จะขอพรให้กับนุ้ย และในความละมุนของฉากต่อมา เกิดจากการที่นุ้ยเปิดโอกาสให้เด่นได้ลองจีบนุ้ยดูสักครั้ง เด่นเล่าเรื่องราวยอดเขาเอเวอเรสต์และตึกเวิลด์เทรดให้นุ้ยฟัง เด่นพูดว่า คุณนุ้ยเคยได้ยินเรื่องคนที่ไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ไหมครับ มีคนตกมาตายเยอะแยะเลย และคนที่ไต่ลวดข้ามตึกเวิลด์เทรด ก่อนหน้านั้นผมไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนั้นกันทำไม เวลาที่เรารักอะไรมากๆ เราไม่ต้องการเหตุผลอะไร และกล้าทำอะไรงี่เง่างี่เง่าได้ทุกอย่าง คุณนุ้ยคือยอดเขาเอเวอเรสต์และเป็นอีกฝั่งของตึกเวิลด์เทรดครับ สำหรับเด่นแล้วนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เผยความในใจทั้งหมดออกมา หลังจากที่พายุสงบลง ทั้งคู่ก็ได้ไปขึ้นรถเพื่อไปยังงานเทศกาลหิมะ ในงานเทศกาลหิมะ นุ้ยรู้สึกมีความสุขมาก และเมื่อเดินไปยังปราสาทที่เป็นไฮไลท์ของงาน นุ้ยก็พูดขึ้นมาว่า น่าเสียดายเนาะ ปั้นมาแทบตาย แต่พรุ่งนี้จะปล่อยให้ละลายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ จากคำพูดของนุ้ยทำให้เด่นรู้สึกเศร้าขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด อาจเป็นเพราะปราสาทน้ำแข็งหลังนี้ ก็เหมือนกับความรักที่เด่นสร้างขึ้นมา แม้ว่าจะสวยงามแค่ไหน แต่พอถึงพรุ่งนี้เช้า สิ่งนั้นก็จะมลายหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงความทรงจำเด่นกับนุ้ยแอบเข้าไปในโบสถ์ แล้วเด่นก็ขอนุ้ยแต่งงาน โดยมีแหวนแต่งงานที่เป็นขนม ในขณะนั้นนุ้ยอาจจะเชื่อจริงๆว่าเด่นคือแฟนของนุ้ย จึงยอมสวมแหวนแต่งงาน สำหรับนุ้ยแล้วนี่คือสิ่งที่นุ้ยรอคอยมาตลอด แต่สำหรับเด่นแล้ว สิ่งนี้มันจะกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำ เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หลังจากที่นุ้ยตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ ความทรงจำทุกอย่างเกี่ยวกับเด่น มันจะถูกลบเลือนไปตลอดกาล เมื่อมาถึงโรงแรม ก่อนที่ทุกอย่างมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ เด่นได้สารภาพทุกอย่างให้นุ้ยฟัง จนถูกไล่ออกจากห้อง นุ้ยตัดสินใจโทรไปหาท็อปตัวจริง จึงได้รู้ความจริงทุกอย่าง ว่าแท้จริงแล้ว นุ้ยเป็นเพียงแค่เมียน้อยของท็อป ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด ห้า คลิป แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ นุ้ยตัดสินใจเดินออกไปตามหาเด่น นุ้ยวิ่งออกมาเจอเด่นกำลังตามหาตุ๊กตา rare item ที่ถูกโยนออกมาทางหน้าต่าง นุ้ยสอบถามความจริงจากเด่น ในเรื่องที่ตัวเองยอมไปเป็นเมียน้อยของคุณท็อป โดยที่ไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว เด่นรู้สึกลำบากใจที่จะตอบ เด่นจึงหันไปบอกกับนุ้ยว่า จริงๆแล้ว นุ้ยไม่ได้ไปเล่นสกีหรอก แต่นุ้ยกำลังจะไปจบชีวิตตัวเอง นุ้ยรู้สึกผิดมาก ความละมุนของฉากนี้ก็คือ เด่นได้พูดกับนุ้ยขึ้นมาว่า คุณนุ้ยจะเรียกว่าโง่ก็ได้นะ แต่สิ่งที่ผมทำในวันนี้ก็ไม่แตกต่างจากสิ่งที่คุณนุ้ยกำลังทำหรอกครับ เรากำลังปีนยอดเขาเอเวอเรสต์กันอยู่ไงครับ แล้วนุ้ยก็เข้าใจเด่นขึ้นมาทันที ในมุมมองของเด่นก็คือ ทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ในขณะที่เด่นก็ยอมสวมรอยเป็นคุณท็อปเพื่อที่จะสมหวังในความรัก และในขณะเดียวกัน นุ้ยก็ยอมรอความหวังจากคุณท็อป ทั้งที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะสมหวังหรือไม่ แต่ความละมุนยังไม่จบเพียงแค่นี้ เด่นเล่าเรื่องระฆังให้นุ้ยฟัง นุ้ยถามเด่นไปว่าเป็นแฟนกันแค่วันเดียว แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา เพราะยังไงก็ตามวันพรุ่งนี้ฉันก็ลืมมันไปหมดแล้ว เด่นหันมายิ้มให้นุ้ยแล้วตอบไปว่า แต่ผมไม่ลืมไงครับ ถึงตอนนี้แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงคิดเหมือนกันกับนุ้ย ความรักระหว่างนุ้ยกับคุณท็อปเป็นความรักที่เลื่อนลอย แต่ความรักที่เด่นมีให้นุ้ยต่างหากที่เป็นของจริง นุ้ยจึงตัดสินใจส่งข้อความไปบอกเลิกกับคุณท็อป พร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิป นุ้ยได้พูดในคลิปว่า นุ้ยได้เจอคนที่รักที่สุดแล้ว ก็คือชายคนที่มาหาแก แกต้องให้โอกาสเขานะเว้ย นุ้ยกำชับเด่นเอาไว้ ว่าพรุ่งนี้ให้รีบมาบอกนุ้ยให้รีบดูวิดีโอนี้ แม้ว่านุ้ยจะจำอะไรไม่ได้เลยก็ตาม แต่วิดีโอนี้จะเป็นเครื่องยืนยันว่า นุ้ยและเด่นรักกันแค่ไหน นุ้ยหลับไปในอ้อมอกของเด่นด้วยความอ่อนเพลีย และตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำเดิมๆที่เคยหายไป นุ้ยนั่งรถไปยังสนามบิน โดยมีเด่นแอบตามไปห่างๆ ในระหว่างทางทั้งสองคนได้เห็นปราสาทน้ำแข็งกำลังถูกทำลาย ในขณะที่นุ้ยมองดูแล้วเฉยๆ แต่เด่นกลับมองดูด้วยความเศร้า เพราะปราสาทน้ำแข็งแห่งนี้ มันเหมือนกับชีวิตรักของเด่น ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพียงแค่วันเดียว แล้วถูกทำลายในวันรุ่งขึ้น เด่นเลือกที่จะลบคลิปวิดีโอที่นุ้ยได้ถ่ายทำไว้เมื่อคืนนี้ เพราะไม่อยากให้นุ้ยจำเรื่องราวทุกอย่างได้นั่นเองหากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วรู้สึกถูกใจ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องละมุนมากด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ